วัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันสายๆ พัดลมก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเปิดบ่ได้ ถ้าเปิดพัดลมแล้วเสียงมันเข้าไมค์ข่อยก็เลยอดฮ้อนพี่น้อง <laughs> เพราะว่าถ้าเปิดพัดลมนี่มันก็บ่ฮ้อนก็จริงพี่น้อง แต่ว่าเสียงเฮามันสิได้ยินแต่เสียงพัดลมนะ มันพัดไมค์ ก็เลยเสียสละฮ้อน เพื่ออยากให้พี่น้องฟังเสียงคมชัดนะพี่น้อง มาพี่น้องมา สวัสดีเป็นทางการครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายแท็บเล็ตคือเก่า มันก็เลยเวลาที่คันว่าบ่เป็นยกแขนเห็นบ่ ภาพมันก็สิเป็นแบบ เดี๋ยวขาวเดี๋ยวแจ้งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาหมึกที่ซื้อมาแต่โลตัสกับน้องมนต์เมื่อวานนี่ล่ะ นอกฟรีซไว้ เอามาลวก ที่แรกว่าสิย่างมันสุกแล้วก็เลยเอามากินเลย ตำบักหุ่งเฮ็ดเองพี่น้อง แล้วก็ผักกับเฮาก็ได้บักแตงกับบักลิ้นไม้นี่แหละ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน เฮ็ดเอง แซ่บบ่แซ่บก็กินตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ ถืกปากเจ้าของอยู่นั่นล่ะ ใส่ปลาแดกแกงหน่อไม้ แซ่บเพื่อน ปลาแดกตอน แต่ตอนแซลมอนสีกินหมดแล้ว <laughs> ยังแต่น้ำ เอาพี่น้องนะ ได้อาศัยตั้งแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าแท็บเล็ตมันใหญ่ มันบ่มีขาใส่ ขออนุญาตนั่งแบบนี้แล้วพี่น้อง นั่งเก้าอี้ ครับ ปลาหมึกนี่เขาลวกกับน้ำมันเลย บ่ปรุงบ่หยัง เพราะว่าเฮามากินกับส้มตำ เข้ากัน ซื้อบักลิ้นฟ้ามา บักลิ้นไม้ ไปใหญ่น้ำมนต์เนี่ย หาหยังมาก้อยใส่ เพิ่นเลยไปลาวก่อน มันลาบงัวสุดยอด แซ่บๆ แล้ว ขายของหา เขาใส่กันเจ็บท้อง เสียงอื่นหลังเอือกโลด ย่านไฟมันดับ เคยมีถ่ายแล้วบ่ได้กด บ่มีเสียงจ้อย โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ปลาแดกมันแซ่บ หอมกระเทียม เนี่ย ยังอาบน้ำมาแม่อีก อาบน้ำรอบสองอีกกัน ค่อยเหี่ยออกหลาย เหี่ยเริ่มออก อยากเปิดพัดลม นั่นดังไปไหม บักหุ่งเพิ่นฝานเองกันตอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ของงามคือสาวมนต์ฝาน มันลื่นๆ คล้ายๆ เห็ดเผิ่งเนี่ย <laughs> เครื่องเขามันเห็ดเผิ่ง เป็นออกลื่นๆ เหนียวๆ อะ แบบเป็นย่าง คล้ายๆ เป็นย่างจังซี้นะ เผ็ดหรือยังครับ เผ็ดเหนียว ฮ้อนขนาด มันเอา ถึงจะบ่มีแดดคักแต่มันก็เอา เส้นบักหุ่ง ก็เป็นมาม่าในปลาหมึกหนึ่ง บ่ต้องปรุง ลวกน้ำละลายนะครับ กินความแซ่บของปลาหมึกสดๆเลย บ่ต้องมีการแต่ง เราปรุงแต่งในตำบักหุ่งแล้ว โอ้ย เผ็ด โอ้ ได้พริกประมาณ 30 หน่วย 30 หน่วย ข้าวก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ฮ้อน เพราะข้าวนึ่งใหม่ๆ เผ็ด เราเจอข้าวฮ้อนไป โอ้ย เหี้ย เหี้ยไปเอา โอ้ย เผ็ด เนี่ย บ่แบบ หมากอันนี้ก็เผ็ดเทือนนะพี่น้อง บ่กล้ากินข้าว ข้าวฮ้อน เผ็ดเจียวฮ้อนบ่ไหว อิ่มแล้ว เผ็ดแฮง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เพื่อความในขอโทษขออภัย ชั่วกินบ่เป็นเด้อพี่น้อง คำสุดท้าย